พี่ก็ให้เธอทุกอย่างแล้ว เงินทองก็ให้ไปหมดทุกอย่าง อย่าทิ้งพี่ไปเลยนะ ได้โปรดเถอะ ถ้าทิ้งพี่ไปพี่จะอยู่กับใคร ลูกเต้าเขาก็ไปหมดแล้ว พี่ทุ่มเทให้เธอทุกอย่าง แล้วทำไมถึงทำกับพี่แบบนี้ ทุเรียนสาวใหญ่ คร่ำครวญวิงวอนเดชชายหนุ่มรูปงามที่อยู่กินกันมา ที่กำลังจะทิ้งทุเรียนไปอยู่กับสาวอื่น พี่ก็อยู่ของพี่ไปสิ ผมก็จะไปอยู่กับเมียผม ทั้งสาวทั้งสวยกว่าพี่ ใครจะมาทนอยู่กับป้าเหี่ยวๆหนังยานแบบนี้ ปล่อย บอกให้ปล่อย ไม่งั้นโดนดีแน่ๆ ไม่ พี่ไม่ปล่อย อยู่กับพี่เถอะ ไรหนาที่เหลืออยู่พี่จะขาย เอาเงินมาให้เดช เดชอยากได้อะไรพี่จะหาให้ทุกอย่าง ขอเพียงให้เดชอยู่กับพี่ อย่าทิ้งพี่ไป โอ้ย นาก็เหลืออยู่แปลงเล็กๆแปลงเดียว ขายก็ได้ไม่กี่ตังค์ ต่อไปนี้ต่างคนต่างอยู่ พูดจบเดชก็กระชากขาตัวเองออกมาจากมือทุเรียน แล้วก็รีบขึ้นรถขับออกไป ทิ้งให้ทุเรียนนอนฟุบหน้าร้องไห้ต่อไปด้วยความเสียใจ ทุเรียนเป็นม่ายมาสองปี เพราะสามีเสียชีวิตกระทันหัน จากการเกิดอุบัติเหตุรถชน ระหว่างไปซื้อของที่ตลาด ทิ้งสมบัตินาไร่ไว้ให้มากมาย มีลูกด้วยกันสองคนกับทุเรียน ชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่ง เรื่องก็เกิดขึ้น เมื่ออาทิตย์สามีของป้าทุเรียนตายลง แกก็เลี้ยงลูกชายกับลูกสาวอยู่กันลำพังสามคนแม่ลูก แม่ผมว่าผมจะไปเรียนต่อในกรุงเทพ แม่อยู่กับพี่ขวัญเรือนกันสองคนได้ไหม วิชัยลูกชายคนเล็กที่เพิ่งเรียนจบมศห้า เขาอยากไปเรียนต่อเลยพูดกับแม่ จะทิ้งแม่กับพี่ไป เหลือแต่ผู้หญิงอยู่กันสองคน ไม่ห่วงแม่บ้างเลยเหรอลูก ไม่เป็นไรหรอกแม่ ให้น้องมันไปเถอะ เพื่ออนาคตของน้องมัน ไรนาเราก็มีมากมายก่ายกอง ก็ทำไปสิลูก ปีปีหนึ่งเราได้ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ ไม่เห็นจำเป็นต้องไปเรียนต่อเลยลูก แค่นี้เราก็มีกินไปทั้งชาติแล้ว โธ่แม่ ผมก็อยากเรียน ในสิ่งที่ผมอยากเรียน อยากทำบ้างนะแม่ แค่สามปีเอง อืม เอางั้นก็ได้ แล้วจะไปพักอยู่ที่ไหนอะลูก เช่าหออยู่ก็ได้แม่ ผมเองไม่ชอบอยู่กับใคร อยู่คนเดียวสบายกว่า รถราเราก็มีกรุงเทพแค่นี้ วันหยุดก็กลับบ้าน ตามใจ แล้วจะไปเมื่อไหร่ล่ะ ว่าพรุ่งนี้จะเข้ากรุงเทพไปสมัครเรียนให้ได้ก่อน อีกไม่นานก็คงจะเปิดเทอม วิชัยบอกแม่และพี่สาว เขาเป็นคนหัวดี เรียนเก่งฉลาด เลยขอผู้เป็นแม่เข้าไปเรียนต่อในกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งค่าใช้จ่ายสูงมาก แต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค เพราะฐานะทางบ้านก็เข้าขั้นเศรษฐี ผู้มีอันจะกิน เดือนหน้าขวัญเรือนก็จะแต่งงานแล้ว มีเวลาก็มาช่วยแม่ช่วยพี่จัดเตรียมงานด้วยล่ะ อย่ามัวแต่อยู่กรุงเทพมัวแต่ไปเที่ยว ครับแม่ ผมไปไม่กี่วันจะรีบกลับมาช่วย ขวัญเรือนผู้พี่สาวนั้นอายุยี่สิบปีแล้ว มีหนุ่มลูกเศรษฐีคนหนึ่งมาชอบ ก็เลยตกลงจะแต่งงานกัน ตั้งแต่สองปีที่แล้ว แต่ก็ติดด้วยเพราะพ่อของขวัญเรือนตายกระทันหัน จึงงดงานแต่งงานเอาไว้ก่อน สองปีผ่านมา ปีนี้จึงได้จัดงานแต่งงานขึ้น ทุเรียนหลังจากเป็นม่ายสามีตาย ก็ดูแลทรัพย์สมบัติที่สามีทิ้งไว้ให้เป็นอย่างดี เธออายุสี่สิบแปดก็ยังไม่ได้แก่มาก ผิวสองสี ตาคม รูปร่างค่อนข้างอวบอัน เป็นคนสวยคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ สองปีที่สามีแกตาย เธอก็เริ่มเหงา แล้วลูกๆก็จะแยกย้ายไปมีครอบครัว ไปเรียนต่ออีก เธอคิดในใจว่า เธอจะทำอย่างไรดีกับชีวิต เพราะขวัญเรือนถ้าแต่งงานไปแล้วก็จะต้องไปอยู่บ้านผู้ชาย เพราะฝ่ายโน้นมีลูกชายคนเดียว พ่อแม่เขาไม่ยอมให้ลูกชายมาอยู่บ้านเจ้าสาว ทุเรียนก็เลยจำยอม แต่ก็อยู่ไม่ห่างไกลกันนัก หนูจะมาหาแม่บ่อยๆ แม่ไม่ต้องกลัวหรอก ญาติพี่น้องก็อยู่ใกล้ๆกัน มีอะไรก็พึ่งพากันได้นี่ เรื่องอื่นนะแม่ไม่กลัวหรอก กลัวแต่ว่าแม่จะเหงา รีบมีหลานเร็วๆ มาให้แม่เลี้ยงนะ ถ้ามีหลานต้องมาให้แม่นะ ไม่งั้นแม่ไม่ยอม เอาลูกสาวไปแล้ว เพราะฉะนั้นหลานต้องอยู่กับแม่ จ้าแม่ แล้วงานแต่งงานก็ถูกจัดขึ้นอย่างใหญ่โตสมเกียรติสมฐานะทั้งสองฝ่าย ในงานนั้นมีชายหนุ่มคนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ ทั้งขาวทั้งหล่อ มีศักดิ์เป็นญาติห่างๆของเจ้าบ่าว ทุเรียนด้วยความเหงา เมื่อเห็นเข้าก็เหมือนศรกามเทพปักเข้าตรงกลางใจ ชื่ออะไรจ๊ะ เป็นญาติกับลูกเขยฉันหรือจ๊ะ อ๋อ ชื่อเดชครับ เป็นญาติห่างๆกันกับเจ้าบ่าวนะครับ รุ่นราวคราวเดียวกันอีกด้วยครับ พี่เป็นแม่เจ้าสาวหรือครับ ใช่จ้ะ ฉันชื่อทุเรียน ว่างๆไปเที่ยวบ้านพี่ได้นะ ยินดีต้อนรับเสมอ เดชก็ส่งสายตาเจ้าชู้ตอบรับกับการเชื้อเชิญของทุเรียน เดชเห็นการแต่งตัวของทุเรียนแล้วก็มั่นใจได้ว่า ผู้หญิงคนนี้ต้องเป็นเศรษฐีแน่ ม่ายสาวทรงเครื่องแน่นอน ในสมองก็ผุดความคิดชั่วร้ายขึ้นมาทันที หลังจากแต่งงานลูกสาวเสร็จ ขวัญเรือนก็ย้ายไปอยู่ที่บ้านผู้ชาย แม่ มะรืนผมจะเข้าไปกรุงเทพแล้วนะแม่นะ ติดต่อไว้หมดแล้วทั้งสถานที่เรียนและก็หอพัก จะทิ้งแม่อยู่คนเดียวจริงๆหรือลูก ไม่ได้ทิ้งแม่หรอก เดี๋ยวเรียนจบสามปี ผมก็กลับมาอยู่กับแม่เหมือนเดิมนั่นแหละ ฮึ พี่สาวเองแต่งงานไปแล้วอาทิตย์หนึ่งไม่มาหาแม่บ้างเลย แม่ก็คิดถึง ยังไม่ทันจะพูดจบ ขวัญเรือน สามีและก็เดชก็เปิดประตูเข้ามา อ้าว ขวัญเรือน แม่กำลังบ่นกับน้องอยู่พอดีเลย อ้าว เดชมาด้วยกันเหรือเนี่ย จ้าแม่เขาขอติดรถมาด้วย เพราะจะมาหาเพื่อนที่อยู่แถวนี้ ขอโทษนะครับ ที่ถือวิสาสะเข้ามาในบ้านพี่ครับ โอ้ยไม่เป็นไรหรอกจ้ะ คนกันเองทั้งนั้น มาเที่ยวได้บ่อยๆเลย มาตลอดเลยก็ได้ พี่ไม่รังเกียจเลยละ ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ ทุเรียนรู้สึกดีใจมากที่เดชมาหาที่บ้าน ทั้งลูกสาวลูกเขย ต่างก็มองหน้ากัน พอเห็นกิริยาของทุเรียนดีใจจนออกนอกหน้า พี่ขวัญเรือน ใครนะ อ๋อเดช เขาเป็นญาติของพี่เขยแกนะ เขาขอติดรถมาหาเพื่อน ผมไม่ถูกชะตาเลย เหมือนคนเจ้าชู้เจ้าเล่ห์ พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ แต่เขารุ่นราวคราวเดียวกับพี่เขยแก สนิทกันมากด้วย ฉันไม่ค่อยไว้ใจเลย แม่เราก็ดูแปลกๆนะพี่ อืม อาจจะไม่มีอะไรก็ได้ คอยดูกันไป หลายวันผ่านไป วิชัยก็เข้ากรุงเทพไปเรียนต่อ ทิ้งให้ทุเรียนอยู่บ้านคนเดียว ทุเรียนก็เฝ้าคิดถึงหน้าเดชอยู่ตลอดเวลา จนบ่ายวันนั้น ก็มีเสียงคนเรียกอยู่หน้าบ้าน พี่ทุเรียน พี่ทุเรียนครับ ผมเดชเองครับ ทุเรียนพอได้ยินเสียงเดชก็ดีใจมาก รีบเดินออกไปเปิดประตู อ๋อพ่อเดช ไปยังไงมายังไงจ๊ะเนี่ย ถึงได้มาถึงบ้านพี่ได้ พอดีผมไปหาเพื่อนมาครับ ก็เลยแวะมาเยี่ยมเยียนด้วยความคิดถึง อุ๊ย ปากหวานจัง เข้ามาในบ้านก่อนเถอะ เข้าไปคุยกันให้หายคิดถึง อืม มันจะดีหรือครับ ดีสิ ทำไมจะไม่ดี ก็บอกแล้วไงที่นี่ยินดีต้อนรับพ่อเดชเสมอจ้ะ แล้วทั้งสองก็เดินเข้าบ้าน ทุเรียนจัดเตรียมหาน้ำหาท่ามาให้เดชอย่างกระตือรือร้น แม่พี่ทุเรียนอยู่คนเดียวไม่เหงาแย่เลยหรือครับ ก็เหงาอะสิ เหงามากด้วย ลูกสาวก็แยกไปอยู่ ลูกชายก็ไปเรียนต่อ พี่น่ะเหงามากๆ บ้านช่องใหญ่โต แต่มีคนอยู่คนเดียว พูดพลางทุเรียนก็น่าเศร้า น้ำตาซึม เหมือนคนจะร้องไห้ ผมเห็นใจพี่ครับ บ้านช่องใหญ่โต อยู่ลำพังเพียงคนเดียว น่ากลัวอันตรายมาก ถ้าผมเป็นญาติของพี่ ก็จะมาอยู่เป็นเพื่อน แต่นี่เราไม่ได้เป็นอะไรกัน ก็ อุ๊ย พ่อคุณ ทำไมจะไม่ใช่ญาติ ญาติของลูกเขยพี่ ก็เหมือนกับญาติของพี่เหมือนกัน ขอบใจนะที่เป็นห่วง เอาอย่างนี้ เย็นนี้อยู่เป็นเพื่อนกับพี่ กินข้าวเป็นเพื่อนกันก่อนนะ อืม มันจะดีหรือครับ ดีสิจ๊ะ นะ ถือว่าเป็นเพื่อนกินข้าว เพื่อนคุย แก้เหงาสักครั้งหนึ่ง ก็ได้ครับ ตกเย็นทั้งคู่ก็ทำกับข้าวกินกัน ทุเรียนมีความสุขมากๆ จนได้เวลาที่เดชจะกลับ ผมกลับก่อนนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่ หวังว่าพี่คงไม่รังเกียจนะครับ ทุเรียนรีบจับมือและพูดขึ้นว่า โอ้ยไม่รังเกียจเลยจ้า อยากให้อยู่ด้วยจะตายไป และเธอก็ทำสายตาหวานซึ้งให้เดช เป็นไปตามแผนของเดช วันต่อมา เดชก็แวะเวียนมาอีก เดช ทำไมวันนี้น่าเศร้าจังเลย ไม่ค่อยพูดค่อยจาด้วย พอดีมีเรื่องกลุ้มนิดนึงอะครับ เรื่องอะไร บอกพี่สิ เผื่อพี่จะพอช่วยได้ ขอให้บอกพี่ยินดีช่วยด้วยความเต็มใจเลย มันจะดีหรือครับ บอกมาเถอะจ้า คือน้องชายผมเขาถูกโกงอะครับ มีคนโกงเงินไปหมดเลย ลูกเมียก็ไม่มีจะกินจะใช้ ผมเองก็ไม่มี จะช่วยน้องช่วยหลานก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงอะครับ อุ้ยเรื่องแค่นี้เอง เอานี่ พี่ให้ ไปให้น้องชาย ให้หลาน ว่าแล้วเธอก็หยิบแบงค์ห้าร้อยมาปึกใหญ่ เอานี่เงินหมื่นหนึ่ง พี่สงสารน้องของเดช น้องเดชก็เหมือนน้องของพี่ ถ้าเดชไม่รังเกียจพี่ก็เอาเงินนี้ไป เออ ผมขอบคุณพี่มากครับ เดี๋ยวผมมี ผมก็จะมาคืนให้ โดยเร็วที่สุดครับ มาคงมาคืนอะไรไม่ต้อง พี่ให้ก็คือพี่ให้ ไม่ได้หวังคืน เข้าแผนของเดช เดชยกมือไหว้ขอบคุณ แล้วก็เอื้อมมือไปจับมือของทุเรียน ผมซาบซึ้งในน้ำใจพี่ทุเรียน พี่ทุเรียนทั้งสวย และจิตใจดีแบบนี้ ผมเองคงไม่มีวาสนา ใครได้ไปเป็นเมียคงจะโชคดีจริงๆนะครับ อุ๊ย มาชมกันตรงๆแบบนี้พี่อายนะ เหมือนกันแหละ ถ้าใครได้เดชไปเป็นคู่ชีวิต คนนั้นต้องโชคดีที่สุดเลย แล้วพี่ทุเรียนไม่อยากได้คนแบบผมเลยครับ ทุเรียนไม่ตอบอะไร แต่ทำเอียงอาย เข้าแผนเดชทันที เขาเข้าไปกอดทุเรียน จมูกพ่นลมหายใจเข้าที่ซอกคอสาวใหญ่ จนเธออ่อนระทวย ยอมตัวยอมใจให้หนุ่มหล่อทันที ตามใจปรารถนา พอรุ่งเช้า เดชก็ขอตัวกลับ เพื่อที่จะเอาเงินไปให้น้องชาย อย่าทิ้งพี่ไปนะเดช พี่รักเดชนะ รีบกลับมานะ ครับพี่ เดี๋ยวผมเอาเงินไปให้น้อง และจะรีบกลับมาครับ เพราะผมก็รักพี่ครับ เดชเอาเงินที่ได้ไปเข้าบ่อน อยู่สองวันเงินก็หมด เขากลับมาหาทุเรียนอีก กลับมาแล้วเหรอ พี่ดีใจจัง ที่เดชกลับมาหาพี่ พี่คิดว่าเดชจะทิ้งพี่ไปเสียแล้ว ผมไม่เคยที่จะคิดทิ้งพี่เลยครับ แต่ก็กลัวว่าถ้าลูกพี่ทั้งสองคนรู้เข้าถึงความสัมพันธ์ของเรา เขาจะต้องไล่ผมออกไปแน่ๆ ไม่ต้องกลัวจ้ะ ไม่มีใครมาทำอะไรเดชได้หรอก พี่เองก็อยู่คนเดียว ลูกเต้าก็นานๆจะมาที ทิ้งแม่ไว้ เขาคงไม่ว่าอะไรหรอก ถ้ารู้ว่าเดชมาอยู่กับพี่ในฐานะอะไร เดชไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะ อยู่กับพี่ที่นี่แหละ ครับ ถ้าพี่ต้องการแบบนั้น หลังจากวันนั้น เดชกับทุเรียนก็อยู่ด้วยกันชั้นสามีภรรยา ทุเรียนปรนเปรอทั้งข้าวของเงินทองให้เดชทุกอย่าง พี่วันนี้ผมจะไปหาน้องชายสักสองสามวันได้ไหมครับ ไปอีกแล้วเหรอ ไปทีตั้งสองสามวัน พี่คิดถึงแย่เลย พอดีน้องชายเขาจะทำนานะครับ เงินลงทุนก็ไม่มี คิดว่าจะไปกู้ให้น้องเขาขอยืมไปลงทุนก่อน น้องมันลำบากใช่พี่ จะไปกู้คนอื่นให้เสียดอกทำไม จะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวพี่จัดการให้ บอกมาคำเดียว น้องของเดชก็เหมือนน้องของพี่ เหมือนคนครอบครัวเดียวกัน จะต้องเกรงใจทำไม คือนามีอยู่หลายไร่ครับ ใช้เงินลงทุนเยอะ ผมไม่กล้ารบกวนพี่ทุเรียนหรอกครับ ไม่เอานะเดช อย่าพูดแบบนั้น อ่ะ พี่ให้ไปแสนหนึ่งพอไหม ถ้าไม่พอก็มาบอก เรื่องแค่นี้ อืม คือ คือว่ามันไม่พอ แต่ที่ให้มาแค่นี้ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปหาเพิ่มเอาครับ อะไรกัน งั้นพี่ให้อีกห้าหมื่น ไม่ต้องไปที่อื่น ไม่งั้นพี่โกรธจริงๆด้วย โอ้ ครับครับพี่ โอ้นะ ไม่ต้องโกรธผมนะ แสนห้าก็คงจะพอครับ ผมอาจจะไปหลายวันหน่อย เพราะน้องชายอยู่ไกล เดินทางหลายชั่วโมงกว่าจะถึง พี่รอผมได้นะ อย่าไปนานนะ พี่เหงา ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อน ครับพี่ ผมรักพี่ที่สุดเลย ตามเคย เดชหลังจากออกจากบ้านทุเรียนไปแล้ว เขาก็ยิ้มกริ่ม รำพึงออกมาว่า หวานขละ คอยดู จะปอกลอกให้หมดตัวเลย หลายวันผ่านไป ข่าวเรื่องราวของเดชมาอยู่กินกับทุเรียนก็ลือสะพัดไปทั่ว จนเข้าหูขวัญเรือน ขวัญเรือนร้อนใจมาก รีบมาหาแม่ทันที แม่ แม่แม่ทำอย่างนี้ได้ยังไง พ่อเพิ่งตายไปแค่สองปี แม่ก็มีใหม่แล้ว นี่มันเรื่องของแม่ ความสุขของแม่ พวกแกไม่เกี่ยว ก็จะไม่ให้หนูเกี่ยวได้ยังไง แม่ได้ผัวหนุ่มรุ่นราวคราวเดียวกับลูกเขย แล้วเจ้าเดชนั่นน่ะ วันๆเอาแต่เที่ยวเตร่เข้าบ่อน ไม่ทำงานทำการ มันหวังจะมาปอกลอกแม่ แม่รู้ตัวไหม ไม่ต้องมาพูดเลย แม่ไม่เชื่อ เดชเขาเป็นคนดี เขาให้ความสุขแม่ได้แค่นี้ก็พอ ไม่ว่าลูกสาวจะพูดยังไง ทุเรียนก็ไม่ยอมฟัง จนขวัญเรือนต้องพูดขึ้นว่า คอยดูเถอะ อีกหน่อยแม่คงหมดตัวกับผัวหนุ่มไอ้คนนี้แน่นอน จะหมดตัวได้ยังไง เงินทองไร่นามีมากมาย ใช้ไปทั้งชาติก็ไม่หมด ไม่มีวันซะหรอก หนูก็จะคอยดู แต่หนูไม่ยอมหรอก สมบัติของพ่อ จะให้คนอื่นมาผลาญเล่น เอาอย่างนี้ แม่ต้องโอนนา โอนเงินส่วนของพ่อมาให้หนูกับน้องให้หมด ไม่งั้นหนูไม่ยอม ส่วนของแม่ แม่จะเอาไปทำอะไร ไปบำรุงบำเรอผัวใหม่แม่ หนูไม่ขอ หนูไม่อยากได้ หนูไม่ว่าอะไร ได้ แม่ให้ก็ได้ ส่วนของพ่อแก แม่จะโอนให้แกกับน้อง แล้วก็ไม่ต้องมายุ่งกับเรื่องส่วนตัวของแม่ ได้ไหม สัญญาได้ไหม ขวัญเรือนไม่รู้จะทำยังไง บอกแล้วเตือนแล้วแม่ก็ไม่ฟัง จึงตกลงทำตามที่แม่ขอ และก็นัดวิชัยน้องชายให้กลับมาบ้าน เพื่อที่จะมาโอนนาไร่ส่วนของพ่อ ทำไมแม่ถึงได้เป็นแบบนี้พี่ ก็คงหลงผัวหนุ่มนั่นแหละ แถมเป็นญาติกับพี่เขยแกซะด้วย แต่พี่ไม่สนใจหรอก คนเกกมาเรเกเรเข้าแต่บ่อนแบบนั้น อีกหน่อยแม่เราก็หมดตัว ดีนะ ที่โอนนาไร่ เงินทองส่วนของพ่อมาให้เราสองคน เผื่อหมดตัว เราก็ยังมีส่วนของพ่อ คอยดูเถอะพี่ อีกหน่อยแม่จะไม่เหลืออะไรเลย หลังจากนั้นเด็กก็มาอยู่ในบ้านของทุเรียน เป็นผัวเมียกัน โดยทุกๆคนรับรู้ด้วยความไม่เต็มใจ พี่ผมจะขอเงินพี่ไปลงทุนกับเพื่อนสักหน่อย เขาเปิดอู่ขายรถยนต์กำไรดีนะพี่ เดชจะเอาเท่าไหร่ล่ะ ล้านหนึ่ง หุ้นกันคนละล้านนะพี่ สามหุ้น ทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะเดช ไม่เยอะเลยพี่ รถคันหนึ่งก็ตั้งเป็นแสนแล้ว ล้านหนึ่งก็ซื้อได้ไม่กี่คัน แต่กำไรดีนะพี่ ถือว่าเป็นการลงทุน กำไรได้มาก็จะมาแบ่งให้พี่นั่นแหละครับ อืม งั้นก็ได้จ้า สำหรับเดช พี่ให้ได้ทุกอย่างจ้ะ เดชยิ้มกริ่มดีใจ เพราะตอนนี้เขาไปติดพันผู้หญิงคนหนึ่ง ยอมทุ่มเทเงินทองทุกอย่าง เพื่อบำเรอความสุขให้ผู้หญิงคนนั้น ทำไมพี่ไปหลายวันจังเลยอะพี่เดช หนูคิดถึงพี่ เฝ้าคอยว่าเมื่อไหร่พี่จะมา แหมพี่ก็คิดถึงหนู แต่ทุเรียนนะสิ พี่ก็ต้องเอาอกเอาใจ เอาไว้บ้างนะ งวดนี้แกให้มาเยอะเลย พี่โกหกว่าจะไปลงทุนเปิดเต็นท์รถ นี่ไง โอ้โห ทำไมมันมากมายขนาดนี้ เท่าไหร่จ๊ะพี่ ล้านหนึ่ง เพื่ออนาคตของเรา พี่ทำได้ทุกอย่างจ้ะ เดชใช้เสน่ห์ตัวเองปนเปื้อทุเรียน จนทุเรียนหลงไหลเดชไม่ลืมหูลืมตา ให้เงินให้ทองจนแทบจะไม่มีเหลือหรอ เดช เงินที่ไปลงทุนตั้งนานแล้ว มันไม่งอกเงยขึ้นมาเลยหรือจ๊ะ พี่ก็จะหมดตัวแล้วนะ ของพันนี้มันต้องใช้เวลานะพี่ รออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวมันก็งอกเงยมาเอง ขวัญเรือนกับวิชัยก็อดห่วงแม่ไม่ได้ ก็เลยเข้ามาเยี่ยมเยียน ถามสารทุกข์สุขดิบ ทำไมแม่ดูโทรมขนาดนี้เลยแม่ สร้อยทองที่เคยใส่ติดตัว ก็ไม่มีเหลือหรอ ไอ้นั่นมันคงดูดไปหมดแล้วละสิ เขาเอาไปลงทุน พวกแกอย่ามาพูดแบบนี้นะ มองแต่เขาเป็นคนไม่ดี โธ่แม่ ก็เขาเป็นคนแบบนั้นจริงๆ มาปอกลอกแม่จนจะหมดตัวอยู่แล้ว คงเอาเงินไปปรนเปรอพวกสาวๆแน่ๆ ใครจะมารักแม่จริง เขารักเงินรักสมบัติแม่มากกว่า พวกแกกลับไปเลย ไม่ต้องมาหาฉันอีก มาทีไรก็ด่าว่าฉันกับเดชทุกครั้ง ฉันเป็นแม่แกนะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมา วิชัยกับขวัญเรือนก็มองหน้ากัน เอานะพี่ หมดตัวเมื่อไหร่ ค่อยเป็นหน้าที่เราสองคนพี่น้อง พี่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ สามปีผ่านไป วิชัยก็เรียนจบได้งานทำเงินเดือนสูง ส่วนขวัญเรือนก็เริ่มตั้งท้องลูกคนแรก ทุเรียนนั้นหลังๆมาก็อยู่คนเดียว นานๆเดชจะกลับมาสักครั้ง กลับมาถ้าทุเรียนไม่มีเงินทองให้ตามที่ขอ เขาก็อาละวาดทุบตีด่าทอทุเรียน แต่ทุเรียนก็ยังรักยังหลง ทำทุกวิถีทางเพื่อให้เดชอยู่กับตน จนทุเรียนเหลือที่นาแปลงสุดท้าย วิชัยกับขวัญเรือนทราบข่าว ก็กลับมาหาทุเรียนทันที แม่ แม่ เขาปอกลอกแม่จนสิ้นเนื้อประดาตัว แม่ก็ยังไม่ตาสว่างสักที หนูกำลังจะมีหลานให้แม่แล้วนะ แม่ไปอยู่กับหนูเถอะนะ จะได้ช่วยเลี้ยงหลาน ใช่แม่ ไปอยู่กับพี่เขาเถอะ หรือแม่จะไปอยู่กับผมก็ได้ ผมมีห้องเช่าอยู่ในกรุงเทพกว้างขวาง วิชัยพูดกับแม่ด้วยความสงสารและเห็นใจ นะแม่นะ อยู่ที่นี่เดี๋ยวมันก็มาทุบตีแม่อีก ไอ้แมงดาตัวนั้นน่ะ ทุเรียนร้องไห้ พอได้ยินว่าขวัญเรือนกำลังจะมีหลาน ก็ดีใจ จริงหรือขวัญเรือน แม่จะมีหลานแล้วใช่ไหม จริงจ้ะแม่ แม่จะไปอยู่กับหนู หรือจะไปอยู่กับน้องก็ได้ ไม่มีใครว่าแม่เลย ดีกว่าแม่อยู่คนเดียว แล้วให้เจ้านั่นมาปอกลอก ที่นาพื้นสุดท้ายของแม่ แม่เก็บไว้ให้หลานเถอะนะจ๊ะแม่ ทุเรียนได้ยินดังนั้นก็ตั้งสติ ดึงสติกลับคืนมาแล้วร้องไห้ แม่ แม่ไม่ดีเอง หลงผัวหนุ่ม มันปอกลอกจนหมดตัว แม่จะไปอยู่กับขวัญเรือนนะ แม่จะได้เลี้ยงหลาน สมบัติชิ้นสุดท้ายของแม่ แม่จะให้หลานของแม่ ทุเรียนพูดจบก็ร้องไห้ ทั้งวิชัยและขวัญเรือนก็เข้ามากอดปลอบประโลมแม่ แล้วในที่สุดทุเรียนก็ไปอยู่กับขวัญเรือน เมื่อลูกสาวคลอดลูกชายออกมา ทุเรียนก็รักหลานมาก จนค่อยๆลืมเรื่องของเดชไปได้ ทุเรียนช่วยเลี้ยงหลาน ดูแลอย่างดี และก็อยู่กับลูกสาวและหลานอย่างมีความสุข ส่วนเดชนั้นเมื่อเอาเงินทองมาปรนเปรอผู้หญิงที่ตัวเองรัก แต่หารู้ไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นมีสามีแล้ว และร่วมมือกันลอกเอาเงินเดชไปจนหมด เมื่อไม่มีเงินให้แล้ว สามีของผู้หญิงคนนั้นก็แสดงตัวออกมา ชกต่อยทุบตีเดช จนต้องซัดเซออกมา เขากลับไปหาทุเรียน แต่ก็ไม่มีใครต้อนรับ แถมยังขับไล่ไสส่งอีกด้วย ทุเรียนมีความสุขกับการอยู่กับลูกกับหลาน ไม่เคยคิดที่จะมีใหม่อีกเลย นับตั้งแต่นั้นมา